สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนักสุดในรอบ ห้า ปีฝนถล่มเชียงรายน้ำป่าทะลักท่วมแม่สายไม่ทันตั้งตัวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ เฟซบุ๊ก มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเปิดเผยภาพล่าสุดของจังหวัดเชียงรายที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนทำให้เกิดฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือตอนบนส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุว่าอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนเกิดฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือตอนบนส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายคาดว่า สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้าจังหวัดเชียงรายยังมีฝนตกต่อเนื่องผู้สื่อข่าวรายงานว่าทั่วพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเกิดฝนตกหนักโดยเวลาประมาณ สี่นาฬิกาที่ผ่านมาน้ำป่าไหลจากลำห้วยแหลงพื้นที่ดอยตุงเทือกเขาดอยนางนอนทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านสันเกร็ดทองหมู่ที่เจ็ดตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายโดยน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนขณะที่ชาวบ้านยังไม่ทันตั้งตัวทำให้ข้าวของต่างๆถูกน้ำที่ไหลเชี่ยวพัดพารถยนต์รถจักรยานยนต์และสิ่งของต่างๆได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากน้ำยังพัดเอาถนนภายในหมู่บ้านข้าวของภายในวัดเสียหายหลังเกิดเหตุนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายนายประสงค์ลาอ่อนนายอำเภอแม่สายองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งงามให้เจ้าหน้าที่สำรวจพื้นที่พบว่าน้ำป่าได้ทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านสันเกร็ดทองหมู่บ้านดงบ้านถ้ำพัฒนาบ้านสันก่อสาบ้านถ้ำตำบลโป่งงามทำให้มีบ้านที่เสียหายทั้งหลังจำนวนหนึ่งหลังเสียหายบางส่วนอีกสามสิบหลังคาเรือนนอกจากนี้ยังมีรั้วบ้านถนนเสียหายซึ่งเจ้าหน้าที่จะสำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นรายๆเบื้องต้นอบต.โป่งงามจัดข้าวกล่องมาให้แก่ชาวบ้านในเบื้องต้นประมาณสี่ร้อยห้าสิบคนขณะที่ชาวบ้านระบุว่าเป็นน้ำท่วมหนักในรอบ ห้า ปีนับตั้งแต่มีเหตุน้ำป่าท่วมใหญ่เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาด้วยนอกจากนี้พบว่าขณะเกิดน้ำท่วมครั้งนี้ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งเตือนประชาชนให้ยังคงระมัดระวังโดยเฉพาะพื้นที่ริมฝั่งและพื้นที่สูงที่อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่มได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ